ท่ามกลางความอุดมสมบูรณ์ของที่ราบลุ่มแม่น้ำนครปฐม ดินแดนเก่าแก่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวและประวัติศาสตร์ยาวนาน ได้ซ่อนขุมทรัพย์สีเขียวอมเหลืองอันล้ำค่าไว้ ส้มโอหวาน มรดกทางวัฒนธรรมที่ไม่ได้เป็นเพียงผลไม้ แต่เป็นหัวใจของจังหวัด สิ่งนี้แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของส้มโอในฐานะสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจ ในบรรดาผลไม้มากมาย ส้มโอคือดาวเด่น เป็นที่รู้จักและได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย จนกลายเป็นหนึ่งในเอกลักษณ์ทางเศรษฐกิจที่สำคัญของนครปฐม ความเลื่องชื่อด้านรสชาติและคุณภาพ ทำให้ส้มโอของจังหวัดนครปฐมได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ซึ่งเป็นการรับรองและคุ้มครองคุณลักษณะเฉพาะของสินค้าเกษตรที่มีความสัมพันธ์กับพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ ส้มโอที่ขึ้นชื่อของนครปฐมมาตั้งแต่อดีต มีเอกสารจดหมายเหตุชุด กงสุลอเมริกันแจ้งว่ากรมเพาะปลูกอเมริกันขอกิ่งส้มโอนครชัยศรี เมื่อปีพุทธศักราช 2453 แสดงให้เห็นถึงความนิยมชมชอบพันธุ์ส้มโอจากนครชัยศรีอย่างดีเยี่ยม แม้ว่าความพยายามนำไปปลูกที่อเมริกาจะไม่สำเร็จก็ตาม ในอดีต ส้มโอไม่มีเม็ดจากหมู่บ้านริมน้ำท่าจีน อำเภอสามพราน ยังถูกเรียกว่าส้มอ้อม และยังมีความพิเศษยิ่งกว่านั้นคือ ชาวสวนเคยนำส้มโอพันธุ์นี้ขึ้นทูลเกล้าถวายพระมหากษัตริย์ถึง3รัชกาลติดต่อกันทุกปี รวมถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เมื่อครั้งเสด็จประพาสหัวหินในปีพุทธศักราช 2493 3
ความสำคัญของส้มโอหวานนะครับของที่ว่าประจำจังหวัดของนครปฐมนะครับก็คือว่าตั้งแต่ครั้งอดีตนะครับทุกคนจะรู้จักคำว่า ส้มโอนครชัยศรีนะครับเมื่อก็มาจังหวัดนครปฐมแล้วต้องนึกถึงส้มโอเป็นอันดับแรกเลยนะครับนะฮะเพราะว่าเราก็มีการปลูกและพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาอะไรเงี้ยจนเป็นลักษณะที่ดีนะครับแล้วก็มีรสชาติที่ดีเหมาะสมกับการปลูกใน3พื้นที่ของจังหวัดนครปฐมคืออำเภอสามพรานอำเภอนครชัยศรีและอำเภอพุทธมณฑลนะครับแล้วก็รับรองอยู่2สายพันธุ์ด้วยกันเนาะฮะก็พันธุ์ขาวน้ำผึ้งกับทองดีนะครับ
ตำนานกล่าวว่า ส้มโอที่ปลูกในนครชัยศรีได้ผลผลิตดีกว่าแหล่งเดิมอย่างน่าอัศจรรย์ และในอดีตนั้นมีส้มโอไม่มีเม็ด2ชนิดหลักๆคือ ขาวพวงที่มีจุก และขาวแป้นที่ผลกลมแป้นไม่มีจุก อะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้ส้มโอนครปฐมมีรสชาติอันเป็นเอกลักษณ์ และเป็นที่ยอมรับมาอย่างยาวนาน คำตอบอาจอยู่ในผืนแผ่นดินและสายน้ำแห่งนี้ ชาวสวนนิยมปลูกพันธุ์ขาวน้ำผึ้งและพันธุ์ทองดีในอำเภอนครชัยศรี สามพราน และพุทธมณฑล เพราะดินบริเวณนี้เป็นดินร่วนปนทราย เหมาะสำหรับการเจริญเติบโตของส้มโอ
ครับลักษณะภูมิประเทศและ ความสำคัญในการทำสวนส้มโอนะที่ให้มีรสชาติที่ดีนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับสภาพพื้นที่นะครับเราต้องยกขึ้นเป็นร่องนะฮะเป็นร่องสวนนะครับแล้วเราสามารถที่จะควบคุมปริมาณน้ำได้นะครับไม่ให้ส้มโอเป็นรากเน่าโคนเน่านะครับแล้วก็ เราก็จะมีในเรื่องของ ธาตุอินทรีย์วัตถุต่างๆนะฮะที่ไหลรวมมาอยู่ณ3อำเภอตรงนี้นะฮะอำเภอสามพรานนครชัยศรีและพุทธมณฑลนะครับแล้วก็มีอินทรีย์วัตถุต่างๆแล้วก็มีแร่ธาตุอาหารครบถ้วนนะครับเวลาปลูกส้มโอไปก็มีรสชาติที่ดีแล้วก็ผลไม้อื่นนะครับก็มีรสชาติที่หวานอมเปรี้ยวเล็กน้อยแล้วก็มีคุณภาพที่ มี ที่รสชาติดีนะฮะ
ลักษณะภูมิประเทศของพื้นที่ที่ปลูกส้มโอนครชัยศรีเป็นที่ราบลุ่มของลุ่มแม่น้ำนครชัยศรีเดิม หรือที่รู้จักกันในชื่อแม่น้ำท่าจีน เมื่อถึงฤดูกาลน้ำหลากจะมีตะกอนดินมาทับถมขึ้นเรื่อยๆ นำพาธาตุอาหารต่างๆมาไว้ครบถ้วน ชาวบ้านจึงเรียกปรากฏการณ์น้ำไหลทรายมูล ซึ่งทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์สูง ไม่เพียงเท่านั้นในช่วงที่น้ำทะเลหนุน น้ำในแม่น้ำท่าจีนจะกลายเป็นน้ำกร่อย ซึ่งเป็นอีกปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้ส้มโอมีรสชาติหวาน และเป็นที่นิยมมาจนถึงปัจจุบัน
เราอยู่ในพื้นที่ราบลุ่มภาคกลางแล้วก็จะเพราะว่าก่อนนั้นจังหวัดนครปฐมเนี่ยเป็นทะเลมาก่อนเมื่อครั้งเป็นพันกว่าปีนะคะแล้วก็มีการ ตกตะกอนของอินทรีย์วัตถุต่างๆนะฮะเมื่อถึงช่วงหน้าน้ำหลากเนี่ยเขาก็จะพัดพาตะกอนอินทรีย์วัตถุต่างๆไหลรวมมาเนี่ยเขาเรียกว่าน้ำไหลทรายมูลนะฮะ แล้วเวลาปลูกส้มโอไปก็มีรสชาติที่ดีนะครับ
กว่าจะได้ส้มโอแต่ละผล ต้องผ่านกระบวนการเพาะปลูกที่พิถีพิถัน เริ่มตั้งแต่การเตรียมดินอย่างถูกวิธี การยกร่องแปลงปลูก และการตากดินเพื่อให้ดินร่วนซุย การเตรียมหลุมปลูก ต้องขุดดินแยกบนล่าง ผสมปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก เพื่อเพิ่มธาตุอาหารก่อนนำกิ่งพันธุ์มาปลูกอย่างระมัดระวัง การตัดแต่งกิ่งเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อควบคุมการเจริญเติบโต และป้องกันโรคแมลง และเมื่อส้มโอออกดอก ติดผลอ่อน ระยะนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่บอบบางที่สุด เกษตรกรต้องให้น้ำอย่างสม่ำเสมอ แต่ต้องระมัดระวังในการใช้สารเคมี และหมั่นตรวจตาการทำลายของศัตรูพืช เช่น เพลี้ยไฟ ที่อาจทำให้เกิดผลอ่อนร่วง หรือบิดเบี้ยวเสียหายได้
และอุปสรรคที่ชาวสวนต้องเผชิญ มาอยู่ทุกๆปีนะฮะก็ณตอนช่วงนี้ก็ปัญหาในเรื่องของปัจจัยการผลิตที่ ส่งผลให้ราคาต้นทุนมันสูงขึ้นนะครับนะแล้วก็ในเรื่องของ โรคและแมลงนะครับนะโรคก็อาจจะเจอในโรคแคนเกอร์ที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียแล้วก็แมลงก็จะเจอในเรื่องของ แมลงวันผลไม้นะครับที่มาเจาะลูกส้มนะฮะทำลายลูกส้มนะครับนะฮะแล้วก็จะมีในเรื่องของรากเน่าโคนเน่าบ้างนะฮะแต่ก็ไม่มากนะครับแต่เกษตรกรก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้นะครับก็ส่วนหนึ่งก็ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ในเรื่องของตลาดนะครับนะเกษตรกรก็อยากจะให้ช่วยเหลือในเรื่องของให้มีตลาดมากขึ้นนะและก็หาตลาดต่างประเทศเพิ่มขึ้น
นี่คืออุปสรรคสำคัญที่ชาวสวนต้องเผชิญในทุกปี ซึ่งเป็นบททดสอบความอดทนและความรักในอาชีพอย่างแท้จริง ส้มโอไม่ได้มีเพียงสายพันธุ์เดียว แต่ยังมีความหลากหลายที่น่าสนใจ แต่ละพันธุ์มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ทำให้ผู้บริโภคเลือกสรรได้ตามความชอบ อย่างทองดี เนื้อสีชมพู พุ่งเบียนแน่น ฉ่ำน้ำ รสชาติหวานอมเปรี้ยว เป็นที่นิยมบริโภคและส่งออก ขาวน้ำผึ้ง เนื้อสีขาวอมเหลืองคล้ายน้ำผึ้ง รสชาติดี หวานนำอมเปรี้ยว ไม่มีรสขม ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ส้มโอนครชัยศรียังคงได้รับความนิยมจนถึงปัจจุบัน คือการรวมกลุ่มกันของเกษตรกร มีการพูดคุยตกลงเรื่องราคาเพื่อให้เกิดความคุ้มทุน และมีกำไร รวมถึงการเพิ่มขึ้นของล้งที่ทำเชิงส่งออก ทำให้เกษตรกรมีทางเลือกมากขึ้น จากอดีตถึงปัจจุบัน ส้มโอหวานยังคงเป็นมากกว่าผลไม้ เป็นสัญลักษณ์ของความผูกพันระหว่างผู้คน ผืนดิน และสายน้ำ เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่บรรพบุรุษส่งต่อมา และเป็นความภาคภูมิใจที่ต้องรักษาไว้ เพื่อส่งต่อไปยังรุ่นลูกรุ่นหลาน และบอกเล่าเรื่องราวความหวานฉ่ำแห่งนครปฐมให้โลกได้รู้จักต่อไป